อาจดูน่าเบื่อแต่อยากให้เชื่อว่า
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามบิน Don Mueang นะครับ เพิ่งลงจากเครื่องบินของสายการบิน Air Asia บินคุ้มคุณภาพครบนะครับ วันนี้เนี่ยผมอ่ะกำลังจะพาทุกคนไปขึ้นรถเมล์ เอ๊ะหลายคนบอก เฮ้ย รถเมล์กูเคยขึ้นแล้วเว้ย เออ เคยขึ้นแล้วใช่เว้ย แต่ว่าที่ดอนเมืองมันจะมีรถ A1 A2 ที่ว่ามันวิ่งตรงเข้าเมืองเลยอ่ะ ครึ่งชั่วโมงเลย ปื๊ดเดียวถึง ทีนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหม คนเยอะเว้ย พอเดินปั๊บเนี่ยคนโคตรเยอะเลย กว่าจะไปถึงขึ้นได้เนี่ยโหไปปั๊บคือต้องยืนเอาว่าง่ายๆ
ออกได้ช้าวอนผู้โดยสารได้โปรดเห็น
ไอ้ นะฮะนี่ อ่า เนี่ย ออกจากประตูหันทางซ้ายเนี่ยป้ายนี้เลยฮะ ขนส่ง กูก็ได้นั่งไหม ยืนชัวร์ คนแน่นขนาดนี้ ขนาดในรถก็แบบ ฉะนั้นเนี่ย ใครที่ไม่อยากจะยืนตามผมมาครับ
แต่เธอรู้ไหมรู้ไหม
โอเค เราย้อนกลับมาตรงที่จุดทางออกของผู้โดยสารขาเข้านะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าปกติเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้น A1 A ทู ใช่ไหม อันนี้ถ้าอยากนั่งนะ อยากนั่งนะ เดินหน่อย เราเลี้ยวขวา นี่เลี้ยวขวามาทางนี้นะ สังเกต อะไรสักอย่างเนี่ย ขึ้นป้ายเนี่ยครับ เขาเรียกว่าผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ เราเดินตามทางเรื่อยๆไปนะ ตรงนี้นะฮะ เรามาถึงจุดที่เป็นจุดทางที่เชื่อมนะครับ เป็นเหมือนทางเชื่อมระหว่าง Terminal หนึ่งและสองนะฮะ ตรงนี้ก็จะจุดรับฝากกระเป๋านะฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น เราเดินมานิดหนึ่งนะฮะ ประมาณกี่นาทีเนี่ย ประมาณสามนาทีนะ เราเดินธรรมดาธรรมดา อ่า ตรงนี้เป็นจุดจอดแท็กซี่นะฮะ ถ้าจำกันได้ใครมาต่างประเทศ เวลาออกก็จะจุดจุดจอดแท็กซี่ตรงนี้ ไม่ใช่ เราเดินอีกนิดหนึ่งฮะ คือ A คือ A1 A ทู เนี่ยมันจะจอดอยู่สองจุดนะครับ คือหน้าอาคารต่างประเทศ แล้วก็อาคารในประเทศ ถ้าเราขึ้นที่อาคารต่างประเทศ จะคนน้อยกว่าและได้นั่งนะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนต่างประเทศมาเนี่ยกระเป๋าเยอะไง กระเป๋าเยอะแล้วไง ต้องแท็กซี่เท่านั้น แท็กซี่ล้วนอะไรเงี้ย มาทางนี้ง่ายกว่า เนี่ยครับ ออกมา ออกมาข้างนอก เกตเจ็ดตรงนี้ A วัน A ทู นี่สามสิบบาทตลอดสายนะครับถึงหมอชิตนะครับ บี ที เอส ใกล้ๆก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สามารถ ต่อเข้าเมืองหรือไปตรงจุดต่างๆได้ตามใจปรารถนาเลยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ดูแล้ว ชอบใจนะฮะ อย่าลืม กด report ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้ามีทริปอะไรอีกเดี๋ยว ว่ากันนะครับ
ได้โปรดเห็นใจ
วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ
จากคนหน้าเย็น ที่เป็นห่วงเธอ take care เสมอ เพื่อเธอ ปลอดภัย